สวัสดีครับ
ผมนายจักรินทร์ชีววัฒนาสกุล มาจากแผนกช่างยนต์ชั้นปวส1ครับ
ผมนายวรายุทธจันทนุเคราะห์มาจากแผนกไฟฟ้า ชั้นปวส1ครับ มาจากวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกครับนี่คือนวัตกรรมใหม่คือเครื่องกรีดรีดหนามเตยครับ หลักการทำงานนะครับก็คือตัวนี้ก็คือรีด หนามตรงกลางนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือรีดหนามด้านข้าง และภายในนะครับ ภายในเครื่อง ก็จะมีใบมีดสามารถปรับได้ ก็ตัวนี้ก็คือตัวลูกกลิ้งนำพา ใบเตยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวรีด และในอุปกรณ์ข้างในก็คือ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ทั้งหมดครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ปุ่มเปิด สามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง 9 ระดับครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสวิตช์ ตัวเหยียบก็คือเปิดปิด กึ่งอัตโนมัติครับ ถ้าเราเหยียบเครื่องก็จะทำงาน ถ้าเราปล่อยเครื่องก็จะหยุดเองครับผมนี่คือที่กรีดหนามตรงกลางนะครับ ก็จะแบ่งได้ออกเป็น2เส้นนะครับ ดังนั้น ตรงนี้ คือกรีดหนามข้างๆนะครับ แล้วเราก็นำใบที่เรากรีดหนามทั้งหมดแล้วมาใส่ในเครื่องครับ ก็นี่นะครับเป็น ใบที่กรีดออกมาแล้วครับ
นะครับมีดทีนี้ไม่ต้องใช้มีดนะครับใช้อุปกรณ์นี้เลยแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ในการ รีดหรือคีบรีดแล้วก็ในการตัดมีลักษณะอย่างนี้นะครับมีหนามอยู่ตรงนี้ครับแล้วสามด้านนะครับแล้วต้องผ่าออกมาด้วยมีดนะครับนี่ช้านะครับตรงนี้ช้า บางทีก็อันตรายเหมือนกันไปถูกมือนะครับบาดมือเราทีนี้ถ้าแบบทางวิทยาลัยการอาชีพมาทำนะครับเราไม่ต้อง ใช้เลยครับอันตรายด้วยนะครับปลอดภัยนะครับทีนี้เราผ่าออกมาแล้วเสร็จแล้วพอเราผ่าออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้พอมันเป็นอย่างนี้หนามทั้งสองข้างออกมาแล้วเราก็ใช้ มีอยู่นี่ เขาเรียกอะไรไอ้สาสีภาษาบ้านผมเรียกอะไรเชือกแล้วก็มีไม้ทั้งสองข้างแล้วก็มาผ่าตรงกลางนี่ครับ ผ่าตรงกลางนี่ครับมันจะไปอย่างนี้ครับไปอย่างนี้เลยผ่าไป นะผ่าไปเลยทีนี้ขนาดนะแล้วก็มีอีกขนาดจะให้เท่ากันใช้เครื่องมือนี้แหละที่ปรับให้เป็นขนาดตามที่เราอยากได้ตามต้องการนะจะให้เล็กก็ต้อง มือนั้นปรับให้ชิดแต่จะให้ใหญ่เส้นให้ใหญ่ก็ต้อง ปรับเหมือนกันครับปรับเหมือนกันมันจะได้เส้นออกมานะครับทีนี้สรุปแล้วลักษณะนี้เครื่องมือของวิทยาลัยการอาชีพมา ให้